คืออะไรคะพี่
แหล่งชำระหนี้รองเนี่ยเหมือนเป็นการชดเชยความเสี่ยงในกรณีที่แหล่งชำระหนี้หลักจ่ายหนี้ไม่ได้ คือกรณีที่แหล่งชำระหนี้หลักคือรายได้หลักมันจ่ายหนี้ไม่ได้อะกรรมการยังมีสินทรัพย์ส่วนตัว มีเงินฝาก มีเงินสด มีอะไรที่มาเป็นแหล่งชำระหนี้รองได้ กรณีที่ยอดขายมันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ เพราะว่าการจ่ายเงินกู้เนี่ยเราจ่ายทุกเดือนนะ เราไม่ได้รอกำไรแล้วถึงมาจ่าย แต่เราต้องมีกระแสเงินสดที่จะมาจ่ายหนี้ให้ได้ทุกเดือน สมมุติว่าเขาบอกว่าวินจะจ่ายเงินกู้ได้ต่อเมื่อวินขายน้ำมันได้เดือนละ500,000ถูกปะแต่ถ้าวินขายไม่ถึง 500,000อะวินมีเงินตรงไหนที่มันจะจ่ายหนี้ได้ เพราะฉะนั้นแหล่งที่ชำระหนี้รองเนี่ยเปรียบเสมือน wealth ของกรรมการ เปรียบเสมือนสิ่งที่แสดงว่าถ้าฉันรายได้มันไม่ถึงรายได้มันไม่ได้ ฉันยังมีเงินสด มีเงินฝากที่จะมาเป็นแหล่งชำระหนี้รองให้กับแบงก์เพื่อที่จะมีเงินจ่ายหนี้ทุกเดือนอ่ะมันแสดงถึงความน่าเชื่อถือ มันแสดงถึงเครดิต มันแสดงถึงความสามารถที่เราจะจ่ายเงินคืนแบงก์ได้ คนที่มี wealth หรือคนที่